โอเคครับต่อไปก็ประกอบครับ ใส่ฝาครอบตัวนี้เข้าไปเนาะ ลูกยางตัวนี้ก่อนเนาะ แบบนี้ อ่ะใส่ฝาครอบเข้าไปครับทีนี้ ฝาครอบ เสื้อสูบ ตัวนี้จะใช้เป็นน็อตหกเหลี่ยมครับ1 2 3 4 5 ตัวครับ ใช้เป็นดอกหกเหลี่ยม นะครับ แห้งดีเนาะสบายดีเนาะพี่น้อง แรงได้ใจมากครับ นี่ครับ แน่นตึ๊บนะครับผม อุ้ยดอกรุด <laughs> นี่ครับดอกรุดครับ ดอกมันไม่แน่น นะครับ ผมปรับ21เลยครับนะผมมักสดิดนะครับ เอามันจวดเลย ปรับสุดเลยผม นี่ครับ ถ้าดังแกรกแบบนี้นี่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องแน่นนะเมื่อเท่านั้นครับแน่นมากครับถ้าดังแกรกแบบนี้นะแน่นมาก นี่ครับ <laughs> นี่ครับผมก็จะปรับประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเล่นเป็น เลข2นะครับถ้าเลข1มันจะช้าผมจะเล่นตัวนี้เลย เร็วมาก เดี๋ยวผมทดสอบเอา ประแจหกเหลี่ยมตัวนี้ลองขยับดูครับว่ามันแน่นแค่ไหน แน่นมากครับ ครับแทบจะไม่ต้องมาขันซ้ำครับคือว่าใช้ได้เลยครับนี่ เนี่ย ครับแน่นมาก โอเคครับ ต่อไปนะครับก็จะ ใส่แฮนด์เนาะแฮนด์จับ ลูกค้าว่าให้เปลี่ยนใหม่ครับเพราะว่าตัวนี้มันหักลูกค้าใช้เป็นยางในรถมาพันไว้ครับ เปลี่ยนตัวใหม่เลยครับมา จะไปตามความเรียกร้องครับตัวนี้ตัวใหม่ครับตัวนี้ตัวใหม่ ก็จะใส่แฮนด์เข้าไปครับ ลักษณะนี้ครับ ก็ยกขึ้นมาครับตั้งขึ้นแล้วก็ ตัวนี้ใส่เข้าไปครับ แบบนี้ แบบนี้ครับแบบนี้จึ๊บ นี่ก็ลงมาลงนี้ตรงนี้พอดีครับ โอเคครับ ตัวนี้ใช้เป็น สกรูหัวแฉกครับ ใช้เป็นสกรูหัวแฉกตัวนี้ครับนี่ตัวนี้นะครับแบบนี้ครับ ก็ ทีนี้มัน สว่านก็ต้องเปลี่ยนหัวใหม่ครับ ก็ถอดมาแบบนี้ครับผมนะ ครับเปลี่ยนหัวก็เอา ไอ้ไขควงตัวนี้มาใส่เลยครับ สวมไปแบบนี้เลยครับ แบบนี้ก็อยู่ครับไม่ร่วงครับนะ ก็ทำการหมุนได้เลยทีนี้ มาครับผม แน่นครับ เดี๋ยวใส่ตัวนี้ก่อนครับ ตัวนี้ก่อนเนาะ ใส่เข้าไปครับ ตัวต่อไปครับตัวนี้ เราหมุนค่อยๆก็ได้ครับ หรือว่าจะเอาเป็นเลขหนึ่งก็ได้ครับ ครับมันจะไม่เร็วจนเกินไปเลขสองมันจะเร็วเกิน มันจะ control มือลำบากครับบางทีเดี๋ยวหัวเราจะรูดครับเช่นหนึ่งก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ครับที่จริงเลขหนึ่งอย่าพอดีครับมันจะบังคับตัวนี้คันเร่งตัวนี้ได้ ได้พอดีบุย โอ้แน่นตึบเลยครับแน่นตึบเลย แจ๋ว โอ้แน่นแน่นแน่นครับ โอ้โหแม่ ปกตินี่ผมใช้สว่านตัวเดิมนี่ก็คือ หมุนเสร็จแล้วปุ๊บนี่ผมจะต้องเอา มาหมุนซ้ำทีนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่ค่อยแรงนะครับมันไม่ค่อยแรง รถได้ตัวนี้มาก็คือตอบโจทย์ ก็คือหมุนเสร็จก็คือเสร็จเลยนะครับก็ทำให้งานเร็วขึ้นกว่าเดิมครับผม นะครับก็โอเค ก็ถอดออกนะครับก็ใส่ตัวเดิมก่อนเพราะว่าผมจะมีคันน็อตหกเหลี่ยมต่อไปครับก็สวมมาเป็นหกเหลี่ยมเหมือนเดิมแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้ครับผม